พี่น้องเอ๋ยสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่ อย่าสิเพแตกม้างคือน้ำถูกข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนห่าตกลงมาจากฟากฟ้า ไหลโคมโหงสู่หนอง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิงมาออนซอนอ่าดอกไม้งามๆนะคะ เป็นแปลงปลูก ดอกคุณนายตื่นสาย แปลงปลูกแพรทองนะคะ เดี๋ยวตามมาเบิงมาออนซอนนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องหยังนะคะ
แอนค่ะ
น้องแอนเนาะพี่น้องคะสาวน้ำยืนอยู่กับน้องแอนที่บ้าน
บ้านนาทุ่งมั่งค่ะ
บ้านนาทุ่งมั่งอ่าตำบล
ค่ะ ตำบลหนองขอน อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้อยู่ในแปลงปลูกคุณนายตื่นสาย
แม่นค่ะ
หลากหลายสีสัน
อ่าตัวนี้มันเขาจะเอิ้น เขาจะเอิ้นอยู่สองอย่าง มันจะมีคุณนายตื่นสายกับแพทอง
ค่ะ แพรทอง เป็นเป็นแบบใดคะ
แม่นค่ะ ถ้าแพทองคือเขาจะเป็นกลีบเป็นชั้นๆน่ะค่ะ
เดี๋ยวนะ อ๋อ
ถ้าคุณนายตื่นสายเขาจะเป็นกลีบเดียว
ที่เป็นกลีบ
ที่เราเอิ้นติดปากกันว่าคุณนายตื่นสาย
สั้นๆ อ่าคุณนายตื่นสายคือกันแม่น
กัน แม่นค่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เพิ่นก็จะเอิ้นรวมกัน แต่จริงๆคือตัวนี้คือแพทอง
อ๋อเขาเอิ้นแพรทอง
แม่นค่ะ
แต่เขาก็จะมีหลากหลายสีนำ
แม่น ก็อยู่ในตระกูลของคุณนายตื่นสายล่ะค่ะ
อ๋อ
แต่แค่ว่าลักษณะดอกเขาจะบ่คือกัน
ค่ะ สีเหลืองนั่นก็แม่นแม่นบ่คะ เดี๋ยวให้กล้องไปจับเบิ่งนะคะ
ค่ะแพทอง ค่ะ แม่นค่ะ ตัวนี้คือจะ
อ่า
เราจะมีอยู่ทั้งหมด อ่า สิบ สิบสองสี
มีสิบสองสี
แม่นค่ะ
อ่า แต่ละแต่ละอย่างนี่แม่นบ่คะ
ค่ะ ก็คือของแพทอง
แพเฉพาะแพทองสิบสองสี
ค่ะ แม่นค่ะ สิบสองสีก็จะมีสีเหลือง สีม่วง สีขาว
ค่ะ
สีแดง สีนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ เอาจั่งซี้
ก็
ก่อนอื่นเป็นไปเป็นมาเว้าสู่เอื้อยฟังแหน่ จั่งใดคือได้มาปลูก อ่า แพทองได้มาปลูกคุณนายตื่นสายเนี่ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ จากเริ่ม
ค่ะ
เริ่มต้นเพราะว่ามีโรงงานกระถาง เฮ็ดเกี่ยวกับโรงงานกระถาง บัดเราก็ได้ไปอยู่ในวงการของต้นไม้
ค่ะ
วงการของต้นไม้
อือฮึ
บัดเราไปเห็นตัวนี้ล่ะคุณนายตื่นสายที่เขาขายกัน เอ๊ะ เป็นหยังจังหวัดอุบล
ค่ะ
อ่า จั่งนำเข้ามาจากจังหวัดอื่น
อ๋อ โดยการที่เราเฮ็ดกระถางอยู่ในวงการต้นไม้
มาค่ะ แม่นค่ะ
เราเห็นว่า
เขารับ
ต้องไปซื้อมาบ่คะ
แม่นค่ะ
อ๋อ
สวนใหญ่ใหญ่ที่เขาขายกันน่ะ สวนใหญ่ใหญ่ที่เขาขายกันคือจะ
ค่ะ
จะไปรับมาจากกรุงเทพ คลองสิบห้า
คลองสิบห้าพู้น
แม่นค่ะ ซึ่ง
ป๊าดค่าขนส่ง
อยู่ในอุบ แม่นค่ะ คือเขาจะใช้มาแล้วความเสียหายมันหลาย
ค่ะค่ะค่ะ
ก่อนก็จะได้มาขาย เราก็เลยมองว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ตัวนี้เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย แต่เป็นหยังในอุบลจั่งบ่มีไผเฮ็ดที่แบบว่าที่มีเป็นสวนเป็นกิจจะลักษณะที่สามารถเฮ็ดส่งได้
แม่น เออๆค่ะ
เราก็เลยมองเห็นของธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาว่า ถ้าเราให้ญาติพี่น้องเรามาเฮ็ดนี่ก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
ค่ะค่ะ
สำหรับคนที่อยู่บ้านแม่บ้านอิหยังก็คือสามารถเฮ็ดได้แล้วมันปลูกง่าย
ค่ะ ค่ะ
เป็นไม้ อ่า เขาเอิ้นหยัง เป็นไม้ตลอดปี
ค่ะ
บ่แม่นไม้ล้มลุก คือมันจะงามอยู่ตลอดปี
ค่ะ
ก็คือเราก็สามารถมีอาชีพได้ตลอด ถ้าแม่นเราเฮ็ดได้ก็มีความคิดจั่ง
ค่ะ
พอมีความคิดก็คือไปศึกษา บัดไปศึกษาก็คือ
ค่ะ
ไปเบิ่ง ไปเบิ่งว่าสวนใดมีแหน่ ไผมีพันธุ์อิหยังแหน่ พอกลับมาก็มาให้
ค่ะ
ให้ ให้พี่สาว
ค่ะ
มาเว้าสู่พี่สาวว่าให้ยกร่อง เราลองเฮ็ดเบิ่งว่าซั้น ยกร่องยกร่องค่ะ
อืมยกร่อง
ยกร่องแล้วก็เอามาปลูก ก็แล้วก็ขอนำคำแนะนำจากสวนที่เพิ่นเคยเฮ็ดมาแล้ว
เราไถ ไถพรวนดินก่อนแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ไถพรวนดิน โอ๊ย แล้วก็ยกร่องเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
ยกร่องขึ้นมาแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
แบบนี้
ค่ะ
แล้ววิธีการปลูกก็คือ คือจั่งเห็นเป็นปลูกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป
ค่ะ ตัวนี้คือเราจะเฮ็ดให้มัน มัน ให้เป็นกลุ่ม คือเราจะเฮ็ดเหมือน เหมือน เหมือนเป็น เป็นหลุม เป็นเพื่อที่จะใส่ หนึ่ง ใส่ปุ่น ใส่ปุ๋ย หม้องรากเขา
ค่ะๆ
หม้อง หม้องรากที่เขาจะกินอาหาร
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันก็จะให้ เขา เขาจะเป็นลักษณะคือเขาจะแผ่ออกไปเรื่อย
อ๋อ
ก็ให้เขา ก็ให้เว
ให้เขาออกเป็นวง
แม่นค่ะ
วงไปจั่งซี้แม่นบ่คะ
แม่นค่ะเวลาเราเก็บ เก็บเราก็จะเก็บง่าย
อ๋อ ค่ะ ก็เลยเฮ็ดเป็นลักษณะเหมือนกับ เหมือนเป็นวง
แม่นค่ะ
เอาจั่งซี้บัดตานี้เราเตรียมดินน่ะ หลังจากเรา เราพูนคูซะเนาะ <chuckles> ยกร่องพูนคูขึ้นมานี่
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เรา เราเตรียมดินหม้องนี้เนี่ย เราใส่ ใส่ ใส่ฝุ่นใส่หยังบ่คะใส่ปุ๋ย
ก็ก็เป็นการการเป็นผสมดินเหมือนกับดินปลูกทั่วไป คือเราจะใส่แกลบดำ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ไอ้ปุ๋ยคอกวัว ก็คือผสม
ค่ะ ค่ะ
ผสมแล้วก็ผสมกับดินที่เรามีอะค่ะ ผสมเป็นดิน
ค่ะ
แล้วเราก็จั่งใส่ไอ้แม่พันธุ์มา มาปักชำได้เลย
มาปักชำ
ค่ะ
อ๋อ แต่ละ แต่ละ แต่ละเหง้า เอาจั่งซี้ แต่ละเหง้า แต่ละวงเนี่ย
ค่ะ
เราจะปัก เราจะปักไปหลายปานใดคะปกติ
ก็คือเรา วงเราอยู่ จะอยู่ประมาณ อ่า สี่ เอ๊ย สามสิบคูณสามสิบ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมเราประมาณสามสิบ
ค่ะ ค่ะ
เซน
ค่ะ
เราก็จะปักเต็มนั้นเลย
อ๋อ เราก็จะเหน็บ ๆ ๆ ไปเรื่อยเรื่อยแม่นบ่
แม่นค่ะแต่ก็บ่ได้ถึงกับว่าถี่แรง เพราะจั่งใดเขาก็แตกอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ห่างกันจะประมาณสัก
อ่า
สาม เซนได้บ่หนิ <chuckles>
ประมาณ ประมาณนั้นล่ะค่ะประมาณสองถึงสาม
เนาะประมาณสองถึงสามเซน
เซนนี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ก็จะปักไปให้รอบวงนั้น
แม่นค่ะ
แล้วเขาก็จะขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแบบนี้
แม่นค่ะ ตัวนี้เขาเริ่มแตกแล้ว
อ๋อ นี่ นี่ นี่ปลูกไปได้โดนปานใดแล้วคะนี่
ตัวนี้พึ่งเดือน เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียว
ค่ะ เดือน เดือนกว่า ๆ เดือนนิด
ว้าว
ๆ เดือนนิด ๆ เดือนนิด
โอ๊ย มันสุดยอดมหัศจรรย์ แต่จริง ๆ แล้วมีอยู่ซุบ้านเนาะ เว้าอีหลีเดะ
ๆ แม่นค่ะ
คุณนายตื่นสายบ้านใดก็ปลูกงาม
จริงๆ แม่นค่ะ มันเป็นเหมือน
ค่ะ
มันเป็นเหมือนดอกไม้ประจำบ้านเลยเดะ ถ้าว่า ถ้า ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะมองข้ามว่าตัวนี้จะเป็นพืชเศรษฐกิจได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็น เราเห็นมาแต่น้อย
แม่น บ่คิดว่ามันจะ มีราคาเป็นพืชเศรษฐกิจ
แม่นค่ะ
เออ
ตัวนี้ก็คือแต่กี้เราก็บ่รู้หรอก
ค่ะ
พอเรา พอดีไปออกบูท ออกบูท
ค่ะ
เอากระถางไป เอากระถางไปโชว์น่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เห็นว่า เห็นมันงามก็ถามว่าไป คือเอามาน้อยแท้ ของขายดี เพิ่นว่ามันหายาก คุณนายตื่นสายนี่ <chuckles>
คุณนายตื่นสายนี่นะหายากแม่นบ่เออ
หายากว่าซั้น
บ่อยากเชื่อเนาะ
ค่ะ
<chuckles>
มันก็เลยเกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าเอ
อ๋ มันขายได้ตั่วนี้แม่นบ่
อืม มันขายได้ มันปลูกบ่ยาก
จ้ะ
คือต้น ต้นไม้ต้น คือเรา เพราะว่า อ่า เป็นคนที่บ่มีเวลาหลาย เป็นคนที่บ่มีเวลาหลาย
ค่ะ
อ่า ตัวนี้เฮ็ดร่วมกับพี่สาว พี่สาวก็บ่ได้มีเวลาหลาย พี่สาวก็เป็นพยาบาล
เป็นพยาบาลอ๋อ
เราจะเอา จะเอาเวลานอก ก็คือเวลาว่างมาเฮ็ด เสาร์อาทิตย์เพิ่นหยุดงานกับหลังเลิกงานสี่โมงแลงมาเฮ็ดตรงนี้
จ้ะ อ๋อ ค่ะ บัดตานี้ที่ ที่บอกว่าปลูก ปลูกนั่นเนาะ เริ่มปลูก ต้นปลูกเบิ่งหั้นน่ะเนาะ ที่เราปลูก
ค่ะ
หลังจากเราเหน็บแล้วน่ะค่ะ เราให้ฝุ่น
ค่ะ
ให้ปุ๋ย หรือว่าให้น้ำเขาจั่งใดคะบัดนี้
เรา พอหลังจากนี้แล้วเราก็เรา
ค่ะ
เราก็ให้น้ำปกติ แต่ว่ายัง ยังบ่ให้ปุ๋ย
อ๋อ
ยัง ยังบ่ให้ปุ๋ย
ให้น้ำไปซุมื้อซุมื้อบ่คะ
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นจะมี อ่า เรื่อง เรา เราผสมดินเข้าไปแล้ว อย่าเพิ่งไปเร่งปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาไอ้นี่ก่อน ให้เขาแตก ให้เขาติดก่อน ว่าซั้นก็คือให้ติดก่อนเพราะว่าคุณนายตื่นสายสามารถเอามาเสียบได้ทุก
อ๋อ อ๋อ
ทุก เขาเรียกอะไร ทุกก้าน ทุก บ่บ่มีหม้องจุดถิ้มว่าซะ
ทุก แม่นบ่
แม่นค่ะ จะเป็นส่วนใดที่มันหักออกมาก็เสียบไปลงเลยมันก็แตก
เด็ดน้อยเด็ดยาวก็ได้คือกันเบิดแม่นบ่ <chuckles>
แม่นได้ค่ะ แม่นค่ะ แม่นเราสิเอาแต่ช่อดอกเข้าไปเสียบนี่มันก็ติด
น้อยเดียวก็ติดเออเป็น
แม่นค่ะ
เป็นพืชที่ปลูกง่าย
แม่นค่ะ
ง่ายอีหลี แล้วน้ำนี่เราให้เป็นระบบสปริงเกอร์บ่คะ
แม่นค่ะเพราะมันบ่มีเวลา <chuckles> เปิดเอา
อ๋อ อ๋อ เปิดให้เขาโดนบ่คะมื้อหนึ่งเนี่ย
อ่า จะเปิด จะเปิดตอนเช้ากับตอนแลง
อาจัก ประมาณจักนาทีกะว่า
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
อ๋อ เปิดน้ำสปริงเกอร์รดไปจักชั่วโมงหนึ่ง
แม่นค่ะ
เช้าแลง
แม่นค่ะ ถ้าอากาศร้อนร้อนนะค่ะ
ถ้าร้อนร้อน
แม่นค่ะ ถ้าช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้รดเพราะฝน
ฝนตกบ่รดเลยแม่นบ่ <chuckles> โอ๊ย
แม่นค่ะ จะ
แต่ว่าถ้าเว้าอีหลีมันปลูกง่ายพี่น้อง คือ คือว่านั่นล่ะ เอามาเหน็บไว้ซื่อซื่อก็ติดเนาะ
แม่นค่ะ
แต่เราบ่คิดว่าจะเป็นราคาได้ แล้วโดนปานใดเราจั่งเอาไปขายหรือจั่งใด วิธีการขาย
ตัวนี้คือเริ่ม เริ่มเปิดขายแล้วค่ะ
เราขายจั่งใดแหน่ วิธีการขาย ขายแบบยก ยกเหง้าบ่คะ หรือว่าเด็ด
บ่บ่ค่ะ
อ่า
อ่า ตอนนี้น่ะ มัน มัน มันจะเป็นเหมือน
ค่ะ
แบบใหม่เข้ามาเนาะ ตอนนี้ก็คือเพิ่งค้นพบนี่ล่ะ
ค่ะ
คือลูกค้ามาเองแล้วเพิ่นขอเฮ็ดเอง
ค่ะ
เราเอาตะกร้ากับกรรไกรให้เพิ่นเลย
ค่ะ อ๋อ
ก็
ตัด ตัดเอาเลย
แม่นค่ะ อยากได้สีใดตัดเลย ให้เพิ่นย่างตัดเลย
อ๋อ ให้ ให้ตัดเอาเอง ใช้วิธีตัดแม่นบ่คะ
ค่ะ แม่นค่ะ ใช้กรรไกรตัดก็ได้หรือว่าเด็ดก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ใช้มือเด็ด เราเด็ดก็ได้ค่ะ แต่บางคนย้านเพิ่นมือเปื้อนมือหยัง
อ๋อ
เราก็ใช้กรรไกรก็ได้ค่ะ
อ๋อ เอากรรไกร เอาตะกร้าให้เพิ่นเลยอยากได้สีใดแบบใด
แม่นค่ะ เพิ่นอยาก ก็คือลูกแม่นค่ะ ลูกค้าอยากได้สีใดให้เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วราคาล่ะคะ ขายจั่งใดบัดนี้
ตัวนี้ขายปลีกอยู่ที่กิโลละร้อยค่ะ
กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
แม่นค่ะ
โอ้
เลือกได้เลย อยากได้สั้นได้ยาวให้ตัดเอาเลย
มันเป็นเงินอีหลีตั่วนี้พี่น้องเอ้ย
<chuckles> แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือ
ถือกะต่าเลาะ
อีกแบบหนึ่งคือ
ค่ะ
อ่า ตัวนี้คือเราเฮ็ดส่ง ก็คือเราจะเอาไปเสียบใส่กระถางแล้วก็ใส่ไอ้ลวดแขวน
ค่ะ ๆ อ๋อเฮ็ด
ตัวนี้จะเฮ็ดส่งตามร้านร้านที่เพิ่นขายต้นไม้ค่ะ
เฮ็ด อ๋อ เฮ็ดส่งนำ
แม่นค่ะ
อั่น ถ้าเฮ็ดแบบนั้น คือเราต้องเอาใส่กระถาง
แม่นค่ะ
ใบน้อยน้อยดำดำน่ะบ่คะ
แม่นค่ะ ก็คือจะเสียบใส่กระถาง อยู่นี่จะเฮ็ดอยู่ที่แปดนิ้ว
อ๋อ แปด นิ้ว กระถาง แปด นิ้ว
แม่นค่ะ
แล้วก็ห้อยนำ
แม่นค่ะ ก็เอามาแขวน
แบบนั้นเราจะส่งราคาเท่าใดคะ
อ่า ตอนนี้ส่งอยู่ที่กระถางละ สามสิบ บาท ราคาส่ง
ราคาส่ง
ค่ะ แต่ขายอยู่หน้าร้าน ขายอยู่หน้าร้านอยู่ที่อยู่บิ๊กซีอะ
ค่ะ ค่ะ
ขายอยู่ที่ หกสิบห้า บาท
นั่นว่าอยู่ อั่น เคยไปซื้อมันประมาณห้าสิบหรือหกสิบบาทนี่ล่ะจำบ่ได้
ค่ะ อันตัวนี้คือราคาหน้าร้าน ตัวนี้คือเปิดเป็นแปนเลย <laughs>
ซื้อ ซื้อแล้วลูกเพิ่นเด็ดไปเหน็บเหน็บใน
แม่นค่ะ
ในขวดไปส่งครู แล้วเจ้าของน่ะเอาตัวนั้นไปห้อยไว้หน้าบ้าน
ค่ะ
ยังอยู่จนฮอดซุมื้อนี้เป็นปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<chuckles> เป็นปีแล้ว ก็เพราะฉะนั้นเขาง่ายอีหลีเนาะ
ของ แม่นค่ะ ดี ดี
เออ
คือตอนนี้คือของเรามัน คือมันมีพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ มี มีหลากหลายสี
ค่ะ หลากหลายอีหลีค่ะ
ถ้าแม่นสมัยแต่กี้เราก็จะพ้อแต่ดอกสีม่วงเนาะสมัยถ้าเป็นแบบว่าเหมือนโบราณ
ค่ะ เราสิเอิ้นกุหลาบดินบ่ บ่แม่นกุหลาบดินเหรอคะแบบนี้
บ่แม่นค่ะ
เอาแล้วบัดนี้
แต่ว่าบ้านเราก็เอิ้นคุณนายตื่นสาย
เข้าใจผิดมาโดยตลอดเด้อทางนี้ คิดว่าตัวนี้เรียกกุหลาบดิน แล้วก็อีก อีกหยังเกาะ ที่เป็นใบ
มันจะมีแพทอง แพเซี่ยงไฮ้
ตัวใดแพ แพเซี่ยงไฮ้เป็นแบบใดคะ
อยู่นี่บ่มีแพเซี่ยงไฮ้ค่ะ
อ๋อเราจะมีแพทอง
ค่ะ
แม่นบ่คะ
ค่ะ
แพทอง แพทองคือนี่แม่นบ่ตระกูลนี้
แม่นค่ะ
อ๋อ ตระกูลใบ เขาเอิ้นว่ากลีบซ้อนๆกัน
แม่นค่ะ
อ่า แล้วก็คุณนายตื่นสายจะเป็นลักษณะ ไสเด้อบัดนี้ โซนใดคะ <chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวนะ
คุณนายตื่นสายจะเป็นวงเดียวแบบนี้เนาะ
ค่ะเพิ่นจะกลีบเพิ่นจะบ่ซ้อน
จ้ะแบบนี้ กลีบ กลีบจะบ่ซ้อน ค่ะ ก็มีหลากหลายสีคือกันนะคะ
ค่ะ มีหลายสีอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ นี่เป็นคุณนายตื่นสายนะคะ ค่ะ มีหลากหลายสี คุณนายตื่นสายเรามีจักสีนะคะ ประมาณ
ประมาณอยู่นี่บ่ บ่ บ่หลายค่ะ ประมาณบ่ถึงสิบน่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าที่ ที่คัดมาจะคัดแต่แพทองมาน่ะค่ะ
แต่แพทองจะหลายเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วหลากหลายสีสัน แล้วเว้าอีหลี
ค่ะ
แพทองเพิ่นดอกซ้อนๆมันงามกว่ากันหลายอยู่เดะ <chuckles>
แม่นแม่นค่ะ ถ้า ถ้าเบิ่งบ่ชัดก็เหมือน เดี๋ยวนี้สีเขาจะเหมือนกุหลาบเลย
เออ ค่ะ
สีเขาเหมือนกุหลาบหิน กุหลาบ
เหมือนกุหลาบหินแม่นบ่
ค่ะ กุหลาบหิน กุหลาบหนูน่ะค่ะที่เขาเรียกกัน
อ๋อค่ะ
มันจะเป็นดอก ดอกจะใกล้เคียงกันเลย เพราะอยู่นี่มันดอกใหญ่
ค่ะ หลายเดะค่ะพี่น้อง เอาจั่งซี้พื้นที่หม้องนี้ประมาณกว่า ประมาณ
ไร่หนึ่งค่ะ
หนึ่งไร่
ค่ะ
ใช้พื้นที่หนึ่งไร่
ค่ะ
ในการปลูก
ค่ะ
นี่เพิ่งปลูกได้เดือนหนึ่ง
แม่นค่ะ เดือน เดือนนิด ๆ น่ะค่ะ
เดือนนิดๆ
ค่ะ
คือนี่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าเคยเฮ็ดไป
ยังเลยค่ะ
เป็นรอบแล้ว
นี่เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นที่เฮ็ดเป็นจริงเป็นจัง
อ๋อ
ก็คือเราเริ่มที่พื้นที่หนึ่งไร่
หนึ่งไร่เลยเนาะ เพิ่งเริ่มได้เดือนกว่าพี่น้องค่ะ
ค่ะ
กำลังงามเลยค่ะ
ค่ะ
<chuckles> กำลังงามเลย
ค่ะ
ตอนนี้เปิดขายเนาะ
ตอนนี้เปิดขายแล้วค่ะ
ผู้ใดอยากได้มาเลย เดี๋ยวให้หิ้วกะตาตัดเอาเอง
ค่ะ
<chuckles> เห็นบอกว่าบ่ค่อยมีเวลาจั่งซี้เนาะ แล้วถ้าเกิดพี่น้องเพิ่นอยากได้ อยากได้ผ่านช่องทางออนไลน์อ่า
ค่ะ
เรามีช่องทางของการจัดส่งบ่คะ
มีค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอน ตอนนี้คือสะดวกให้ ให้ ให้ ให้ผ่านทาง
เอาจั่งซี้ผ่านทางลุงแสงสุ
ลุงเสียสวนติดดาว
สวนติดดาวนะคะ
ค่ะ
ลุงแสงก็อยู่นำกันนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ
ลุงแสงเขามาแจมทุกหม่อง
เพราะว่าตอนนี้น้องบ่ทันอีหลี
คือเป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกเป็นหลานลุงแสงบ้านอยู่ติดกันนี่พี่น้องเอ๋ยเนาะ
เออ ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าน้องบ่ทัน <chuckles>
น้องบ่ทันอีหลีแม่นบ่งานหลาย
ค่ะ
งานหลายนะคะ
งานหลาย
ก็บ่ได้ดูแลหยังยากเนาะ
บ่ค่ะ ก็คือเราจะดูแลแต่เรื่องหญ้า
ค่ะ เบิ่งหญ้า
หญ้าคือคือ คือเราจะต้องมาเอาพวกวัชพืชนี่ล่ะค่ะออก
ถอนออกแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ ก็คือตัวนี้คือบ่ให้ เพราะค่อนข้างจะเร็วเรื่องหญ้า
ค่ะ ก็ถอนออกแค่นั้น
แม่นค่ะ
แล้วก็ยามใดใส่ปุ๋ยอีกจักเทื่อคะนี่
ก็ใส่เดือนละ เดือนละสองเทื่อค่ะ
เดือนละสองเทื่อ
สิบห้ามื้อใส่เทื่อหนึ่ง
ปุ๋ยคือปุ๋ยหยังคะ
ปุ๋ยตัวนี้เป็นปุ๋ยไม้ดอกค่ะ
ปุ๋ยไม้ดอก อ๋อ เขาจะมีสูตรปุ๋ยของเขาเป็นพิเศษ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ถ้ามีที่จักหน่อยหนึ่งก็ปลูก ปลูกไว้เขา เขาบ่ตายง่ายแม่นบ่คะ
บ่ค่ะ บ่ตายค่ะ <chuckles>
เรายิ่งเด็ดเขาแฮ่งงามหรือเปล่า
แม่นค่ะ นอกจากเขาจะมีอาการแหน่ก็ช่วงหน้าฝน ถ้า ถ้าน้ำมันฉ่ำเกินไป
อ๋อ ถ้า ถ้ามัน มัน มันรึมเนาะเขาเอิ้นเออดิน
แม่นค่ะ
ถ้าดินมันรึมแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เออ เขาก็จะมีอาการแหน่
จริงจริงแม่นค่ะ จริง ๆ เพิ่นก็เป็นไม้มักน้ำนั่นแหละ แต่ก็บ่ถึงกับน้ำแช่
อืม อ๋อ ค่ะ
คือน้ำต้องพอ แดดพอ น้ำพอ เพิ่นเป็นไม้มักแดด ถ้าแดดจัดจัดจะออกดอกแฮ่งแดดจัดเพิ่นก็
อ๋อ
ดอกเพิ่นก็จะงาม
อ๋อ ค่ะ
ไม้แดด ตัวนี้คือไม้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แม่นบ่คะเอาไว้ในแดดบ่มีตาย
แม่นค่ะ
ถ้า ถ้าได้น้ำนำ <laughs> ถ้าได้น้ำนำ
บ่มี <chuckles> ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าเราลงทุนปลูกเทื่อเดียวเดะนี่
แม่นค่ะ เฮ็ดเทื่อเดียว
เพราะ
ลงทุน ลงทุนเทื่อเดียว
ถ้าใส่ปุ๋ยให้น้ำเขาไปเรื่อยเรื่อย เขาก็ไปเรื่อยเรื่อยคือกันแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ เราแฮ่งเด็ดแฮ่งแตก
อ๋อค่ะ
ก็แฮ่งขยายออกไปเรื่อยเรื่อย มันเป็นการขยายพันธุ์ในตัว ถ้าเราเด็ด
ค่ะ
เด็ด
ช่องทางของการจำหน่ายยังมี ยังไปได้สวยบ่คะ เท่าที่เราแนมเบิ่ง
กว้างค่ะ
กว้างแรงแม่นบ่
กว้างค่ะ เพราะว่า
อืม
พอยิ่งแฮ่งยุคโควิดทุกคนหันมาปลูกต้นไม้ มานี่ต้นไม้
ค่ะ
ไม้ตัวนี้เป็นไม้ประจำ ประจำทุก แทบจะว่าหลังคาเรือนก็ได้ที่มีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผู้บางคนเพิ่นก็บ่มีพันธุ์ ผู้บางคนเพิ่นก็ยังบ่มีอันนี้ เพิ่นก็มาซื้อไปเฮ็ดพันธุ์ ไป มาปลูก เอาไป
ค่ะ
บางคนไปเฮ็ดเป็นไม้แขวน ไม้แขวน
ค่ะ
บางคนก็ไปปลูกประดับ เป็นปลูกหน้าบ้าน เป็นไม้คลุมดิน
เอาแบบ เอาแบบหลากหลายเลยเนาะ <chuckles> หลากหลายเลย
แม่นค่ะ ตัวนี้คือมันเป็นได้หลากหลาย เป็นทั้งไม้มันเป็นไม้โชว์ได้
จ้ะ
ได้ไม้โชว์ก็
จ้ะ
ก็ ก็สวย
จ้ะ
ไม้ปลูก ปลูกเป็นพืชคลุมดินก็ได้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเรานอกจากให้พี่น้องมาซื้อก็มีการจัดใส่กระถางคือว่าเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเฮ็ดรับ รับธุรกิจอิหยังเกาะคะ แบบไปตกแต่งสวนนำบ่คะหรือจั่งใด
อ๋อ ตัวนี้คือก่อนยุคโควิด ก็คือจะ จะจัดสวน รับจัดสวน
ค่ะแล้วช่วงนี้ได้เฮ็ดบ่คะ
ช่วงนี้ก็คือ
หรือพักก่อน
พักก่อนโควิด <chuckles> โคช่วงว่างหั้นเดินทางบ่ได้
<chuckles> ย้านโควิด
เพราะว่าส่วนใหญ่จริง
อ๋อ
ๆ ที่เฮ็ดก่อนอาชีพ อาชีพก่อนหน้านี้จริง
จ้ะ
ๆ อะ ก็คือรับจัดตกแต่งภายนอกภายใน
ๆ
จัดสวนรับจัดสวน
ค่ะ
เฮ็ดพื้นพิมพ์คอนกรีตพิมพ์ลาย
อ๋อค่ะ
แต่ว่าจะรับอยู่แต่ อ่า ฝั่งเพื่อนบ้าน <chuckles> จะรับงานฝั่งเพื่อนบ้าน
ค่ะ ค่ะ ถ้าว่าซั้นผู้ใดอยากได้ช่วงนี้ก็มีบริการออนไลน์แล้วกันเนาะ
ค่ะจ้ะ
อ่า เน้นไปช่องทาง เดี๋ยวจะให้แอดไลน์ลุงแสงเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ติดต่อได้บ้านข้างกันเพิ่นเป็นพี่น้องกันค่ะ
ค่ะ
อะหรืออ่าหรือผู้ใดที่อยากเข้ามาชมสวน เข้ามาอ่าเข้ามาซื้ออยู่สวนจั่งซี้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ มา คือเขามาซื้ออยู่สวนแล้วก็สามารถเก็บได้เอง
ค่ะ
เลือกสีเลือกดอกได้เลยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้คือให้
ก็ยินดีต้อนรับ
แม่นค่ะ ให้เพิ่นมาตัดมาเลือกเองเลย
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ บ้านนาทุ่งมั่งเนาะ ตำบลหนองขอน
ค่ะ
อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งในส่วนของการเฮ็ดกระถาง กระถางต้นไม้
ค่ะ
กระถางดอกไม้แม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
งามๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลง แปลงคุณนายตื่นสาย แล้วก็ชื่อว่าอิหยังเกาะ
แพรทองค่ะ
แพทองนะคะ งามๆหลากหลายสีกว่า สิบสอง สี แม่นบ่
ค่ะ ประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้น มีถึง สิบสอง สี มีครบหรือยัง ผู้ใดที่มักด้านนี้นะคะก็ฝากไว้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการเฮ็ดกระถางในการปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้นะคะ
ค่ะ
พี่น้องอีกหนึ่งงานที่เฮ็ดอยู่บ้านเนาะ
แม่นค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็ขายออนไลน์ขายส่งให้พี่น้องนำจั่งซี้เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวเราไปเบิ่งการเฮ็ดกระถางเนาะ
ค่ะได้เลยค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องนะคะที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอให้ฟ้าเห็นใจ จักอีกมือใดอ้ายสิมาคือเว้า ไกลกันแล้วสองเฮา เหลือแต่คนเหงา คือสาวอุบล ดนแล้วที่อายไกล บ่ส่งข่าวใจละทิ้งใครมองมน หรืออายลืมสาวอุบล ใส่บอกบ่ดนอายสิกลับมาหา ไปพ้อฮักทางไกล กับสาวบ้านใด หรือใจอายแบ่ง คนเคยฮักเคยแพง บ่มาเบิ่งแยง คือคำสัญญา ลืมความหลังริมมูล อ้ายลืมดอกคูณ ลืมคนบ้านนา ลับเลือนบ่คิดจะลา ปล่อยน้องเมื่อหาอ้ายบ่มาสักที ฟ้า มือนี้บ่เปิดปองทางใจ ให้คนไกลมาหา ดังที่คอยนอนี้ หรือตีว่าน้องจนยาก ช่วยฝากคำลามาที ฝนก็ยังสั่งฟ้า ปล ยังสั่งแม่มูลอายไปอยู่พุ่นคือจังมีจิลี ไปอยู่ไกลพบคนใจแล้วสิ เป็นจังได้ส่งข่าวใจให้ทีฝั่งมูลวันนี้มีแต่น้องเหงา คอย ลอยลงสายน้ำมูลดังกลีบดอกคูณคือใจน้องหล่น ใจสาวเมืองอุบล หล่นไหลลงปนละดอกคูณลองลอย หากอายยังรู้ตนมาเมืองอุบลก็โทรหาจักหน่อย หูแน่เด้อคนคอยถ้าอายใจลอยน้อยใจที่ริมมูล ฟ้า มือนี้บ่เปิดปองทั้งใจให้คนไกลมาหาดังที่คอยนอนี้ หรือตี ว่าน้องจนยากช่วยฝากคำลามาที ฝนก็ยังสั่งฟ้า ปลายังสั่งแม่มูลอายไปอยู่พุ่นคือจังมีจิลี ไปอยู่ไกลพบคนใจแล้วสิ เป็นจังได้ส่งข่าวใจให้ทีฝั่งมูลวันนี้มีแต่น้องเหงา คอย ลอยลงสายน้ำมูลดังกลีบดอกคูณคือใจน้องหล่น ใจสาวเมืองอุบล หล่นไหลลงปนละดอกคูณลองลอย หากอายยังรู้ตนมาเมืองอุบลก็โทรหาจักหน่อย หูแน่เด้อคนคอยถ้าอายใจลอยน้อยใจที่ริมมูล หูแน่เด้อคนคอยถ้าอายใจลอยน้อยใจที่ริมมูล